ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN โดยพิภูพุ่มแก้วและอิสรีบงกฎสถิต
ผิวลู่ลม โบกสะบัด ใต้หมู่ธงปลิวไสว สัญญาณแห่งสัญญาทั้งใจ วันที่เรามาพบกัน ASEAN เป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจ
เจ็ดนาฬิกาตรงแล้วนะครับต้อนรับคุณผู้ฟังที่ฟังมาตั้งแต่ช่วงหกโมงหรือว่าก่อนหน้านี้เข้าสู่
ค่ะ
Good Morning ASEAN ในชั่วโมงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ห้าสิบสาม สถานีในเครืออสมททั่วทุกภูมิภาคที่ถ่ายทอดสัญญาณให้คุณผู้ฟังทั่วประเทศได้อยู่กับเราในเช้านี้ด้วย Good Morning อีกครั้งนะครับเช้านี้อยู่กับผมพี่ภูพุ่มแก้วครับ
และดิฉันอิสรีบงกชสถิตค่ะแล้วก็สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่อยากจะส่งข้อความมาพูดคุยกับเราทั้งสองคนนะคะก็สามารถทำได้หลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า หรือทาง ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ของเรามีชื่อว่า news หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า เอฟ เอ็ม ค่ะนอกจากนั้นนะคะสำหรับ Facebook ก็ตามข่าวสารกันได้นะคะ Facebook มีชื่อว่า Good Morning ASEAN เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ
ครับผมตอนนี้ เจ็ดนาฬิกากับอีกหนึ่งนาทีนะครับวันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมได้มาทำหน้าที่แทนคุณบวรพงศ์เป็นครั้งที่สองเราก็ทราบว่าทุกวันจันทร์เนี่ยจะมีอาจารย์เกษมสรรวิรกุลนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญทางด้านเอ่อเรียกว่ากลุ่มประเทศ ASEAN เลย
ค่ะ
นะครับสัปดาห์ที่แล้วก็คุยกันว่าสนุกทีเดียวเดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็จะมาต่อกันตอนนี้กำลังต่อสายไปยังอาจารย์เกษมสรรอยู่นะวันนี้อาจารย์เกษมสรรจะพูดเรื่องอะไรครับ
ค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์เกษมสรรก็จะพูดเน้นในเรื่องของการอสัญกรรมของท่านอดีตผู้นำ Singapore นะคะคุณลีกวนยูนั่นเองวันนี้เราจะอุทิศให้กับการจากไปของท่านนะคะตลอดช่วงนี้ค่ะ
ฮะ ครับ ผมถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของโลกก็ไม่แปลกนะฮะทุกคนคงจะพูดถึงกันอ่ะแล้วตอนนี้อาจารย์เกษมสรรก็อยู่ในสายกับเราแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยอาจารย์เกษมสรรวีรกุล
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์เกษมสรร
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณอิสรีคุณพี่ภูแล้วก็ท่านผู้ฟังทั่วประเทศครับ
ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะอาจารย์จะอุทิศช่วงเวลาในช่วงเจาะลึกอาเซียนเพื่อเป็นการกล่าวถึงการอสัญกรรมของท่านอดีตผู้นำลีกวนยูแห่ง Singapore นะคะ
ครับผมว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยโลกทั้งโลกก็คงพูดถึงผู้ชายคนนี้นะครับแต่ผมจะขออนุญาตเล่าในมุมที่ผมได้ได้ศึกษาได้ทำการบ้านเรื่องเกี่ยวกับเขามานะครับเพราะว่า
ค่ะ
Singapore เนี่ยต้องไม่ลืมว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นจากเฉพาะหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆนะครับจาก ประเทศที่ยากจนมากนะครับถ้าเรียกภาษาอังกฤษก็เป็นประเทศโลกที่สามวันนี้เป็นประเทศ
ค่ะ
พัฒนาแล้ว
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ LeeKuanYew ได้ทำให้กับประเทศนั้นมากมายมหาศาลบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะเรียนรู้แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับประเทศเราได้นะครับแต่ก่อนอื่นอยากอยากจะเรียนท่านผู้ฟังนิดนะครับสำหรับของแจกเพลินเห็นช่วงนี้ ร้อยจุดห้า มีของแจกเยอะเลยไม่ได้เอามาแจกที่ที่ เอส เอ็ม เอส ที่นี่นะครับแต่ว่าท่านที่สนใจของที่ระลึกจากอาเซียนทั้งหลายก็เข้าไปดูที่แฟนเพจ
ค่ะ
Kasemsant AEC ได้นะครับช่วงนี้แจก พวงมาลัยที่ทำจากเศษระเบิดเศษเครื่องบินเพื่อออกประทานโทษพวงกุญแจครับที่ทำจากเศษ ระเบิดเศษเครื่องบินเพื่อ
ค่ะ
สร้างขึ้นเพื่อรณรงค์ต่อต้านเรื่องสงครามจากสปป.ลาวนะครับรูปดอก
โอ้ โอ้ดีดีดี
อืม
ดวงเป็นดอกจำปาครับ
ดีครับ ฮะเห็นช่วงนี้เขามีผู้เชี่ยวชาญจากทางญี่ปุ่นเข้าไปช่วยในเรื่องของการเก็บกากเอ่อเก็บซากระเบิดที่มันยังไม่ระเบิดถูกไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับก็ก็วันนี้เป็นสิ่งที่เขายังทำกันอยู่แล้วก็อันนี้ผมเห็นว่ามีความหมายในเชิงที่ที่น่ารักดีนะครับก็เลยเอามาแจกกันนะครับเป็น
ใช่ไหมครับ ครับ เอ้ยผมผมอยากได้เองต้องทำไงฮะเนี่ย
ต้องเข้าไปที่แฟนเพจ Kasemsant เอซีครับคุณพิภูครับ
ไปในแฟนเพจอาจารย์ค่ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ ดิฉันเห็นหน้าตาพวงกุญแจเท่มากคุณพิภูเป็นสีเงินเงินใช่ไหมคะอาจารย์
เออ
ใช่ครับเป็นอลูมิเนียมครับแล้วก็เป็นรูปดอกลีลาวดีของไทยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่สปป.ลาวเรียกดอกจำปาก็อยู่ข้างในนั้นนะครับ
ซึ่ง
อืม
น่ารักดีผมไปเดินตลาดกลางคืนแล้วเห็นว่าเอ๊ะคอนเซ็ปต์ดีมากเลย
มัน detonate นะซึ่งมันจะไม่ระเบิดแน่นอนเพราะมันมีแค่แค่เศษอลูมิเนียมมันไม่ได้มีดินปงดินปืนอะไรผสมใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับ
ครับ
เป็นสิ่งที่คุณพิภูเป็นห่วง
ถูกต้องแล้วครับ
ครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
อ่ะเชิญเชิญอาจารย์ต่อเลยครับ
ผม ได้ครับผมสนใจ Singapore ในแง่การวางยุทธศาสตร์ในแง่การวางแผนพัฒนาประเทศเขา นะครับเพราะ Singapore เนี่ยขนาดพื้นที่เกาะเนี่ยเขาถมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับยิงหกร้อยกว่าตารางกิโลเมตรเองนะครับถามว่าใหญ่แค่ไหนก็สักประมาณจังหวัดนนทบุรีถ้า ที่ใกล้เคียงกับเราก็เกาะ Phuket นะครับเกาะ Phuket มีพื้นที่ประมาณห้าร้อยตารางกิโลเมตร Singapore นั้นหกร้อยกว่าก็พยายามถมไปเรื่อยๆนะครับจนจะเต็มพื้นที่ใกล้ๆจะเจ็ดร้อยตารางกิโลเมตรแล้วนะครับ
ครับ
Singapore เนี่ยเป็นประเทศซึ่งไม่มีอะไรเลยนะครับเล็กนิดเดียวถ้าอยู่บนบนแผนที่เนี่ยคนเด็กเด็กรุ่นใหม่ของ Singapore เนี่ยเวลาเขารณรงค์ปลุกใจกันเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าเราเป็นแค่จุดแดงๆเป็น red dot ในในแผนที่โลก เพราะเล็กมากๆนะครับแล้วก็คน Singapore หรือเด็ก Singapore จะบอกตัวเองว่าเราเป็นเพียงแค่จุดแดงๆบนแผนที่โลกเราจะต้องเก่งเราจะต้องกล้าเราจะต้องเป็นพริกขี้หนูอะไรประมาณนั้นเขาจะบุกปลุกเร้าตัวเองตลอดเวลาว่าว่านั่นคือสิ่งที่เขาจะต้องทำให้ได้ นะครับ LeeKuanYew เนี่ยก็เป็นผู้นำ Singapore คนแรกนะครับเขารู้ว่า Singapore เนี่ยอยู่รอดเองไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ผ่านช่วงสงครามมาก็โดนระเบิดโดนอะไรทรัพยากรธรรมชาติก็ไม่เหลือ
ไม่มี
แต่ไม่มีครับ
ค่ะ
Singapore โดยภายใต้การนำของ LeeKuanYew ก็เลยพยายามที่จะบอกขอรวมตัวกับ Malaysia นะครับแต่ทีนี้ปัญหามันก็เกิดขึ้นก็เพราะว่า Malaysia เนี่ยทั้งสองท่านทราบดีว่าคนส่วนใหญ่ของคน Malaysia เนี่ยคือคนภูมิบุตรา
ครับ
ค่ะ
นะครับคนภูมิบุตราก็คือคนในพื้นที่นั่นเองนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้ว Malaysia ก็มีจีนอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สลับกับ Singapore Singapore เนี่ยมีคนจีนอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นคนภูมิบุตราสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อแล้วก็แล้วก็ที่เหลือก็เป็น India ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนั้นเป็นสัดส่วนที่สลับกันพอเข้าไปรวมกันเนี่ยมันก็มีความแตกต่างทางเชื้อชาติเพราะ Malaysia นั้นเนี่ยให้สิทธิพิเศษทางด้านคนภูมิอุตราค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการเรียนสิทธิในการรับราชการสิทธิต่างๆทั้งหลายเนี่ยคน Malaysia รัฐธรรมนูญ Malaysia จะระบุให้กับคนภูมิอุตราเยอะ นะครับและขณะเดียวกันผมอ่านหนังสือประวัติศาสตร์หลายเล่มเนี่ยLeeKuanYewเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง Malaysia ทั้งอินโดเนี่ยก็คงจะพยายามทุบประเทศเขานั่นแหละถ้าพูดง่ายๆเนี่ยนะครับพยายามจะกีดกันพยายามปล่อยให้เกิดความวุ่นวายเกิดความจลาจลเกิดขึ้น นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย เพื่อความวุ่นวายทางเชื้อชาติมันเกิดขึ้นช่วงนั้นในทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับใน Malaysia Singapore เนี่ยจะเห็นปรากฏการณ์การตีกันการทำร้ายกัน
ค่ะ
ระหว่างเชื้อชาติมากมายนะครับสุดท้ายแล้วนายก ของ Malaysia สมัยนั้นนะครับตนกัวตุนเราะมานก็บอก บอกว่า Singapore ออกไปเถอะอย่ารวมกันเลยนะครับหลังจากรวมกันได้สองปีเท่านั้นเองจากจากจากกันยาศูนย์หกนะครับรวมกันได้สองปีก็ต้องแยกออกมา พอแยกออกมาเนี่ยวันที่แถลงผมเคยทำสกู๊ปเรื่องนี้แล้วคิดว่าภาพนี้จะเป็นภาพซึ่งวันนี้ทั่วโลกเล่นไปหมดวันนี้ผมดูทัศน์หลายช่องก็ออกมาเล่นเนี่ยครับเป็นวันที่ลีกวนยูในนะที่เป็นนายกรัฐมนตรี ของ Singapore แถลงกับคนของเขาเอง นะครับในวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยแปดนะครับเป็นวันที่ Singapore ตัดสินใจออกมาข้อความประมาณนี้ครับลีกวนยูบอกว่าวันนี้เราต้องเล่นเกมที่คนอื่นกำหนดให้เล่น นะครับเรามีคนหลายล้านคนที่ต้องดูแลคำว่าหลายล้านของลีกวนยูสมัยนั้นก็คือประมาณหนึ่งล้านแปดแสนคนเศษๆไม่เต็มล้านเก้าด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับเรามีคนหลายล้านคนต้องดูแล เราไม่มีทรัพยากรธรรมชาติ เราเดือดร้อนแน่ แต่ Singapore จะต้องรอด Singapore will survive เป็นประโยคสุดท้ายของลีกวนยูที่พูด พูดเสร็จก็ยกผ้าเช็ดหน้าสีขาวซับน้ำตา
ค่ะ
นะครับภาพที่เราเห็นทางทีวีตั้งแต่เช้าวันนี้เป็นต้นไปคือภาพนี้
ค่ะ
ฮะครับ
เป็นภาพที่อยู่ในความทรงจำของ
อันนั้นเป็นจุด
คลาสสิก
ผู้คนทั่วโลกนะคะ
ใช่ครับเป็นเป็นภาพที่คลาสสิกนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นภาพที่สะท้อนว่าลึกๆแล้วเนี่ยลีกวนยูเป็นห่วง ประเทศมากเพราะเขารู้ว่าเขาไม่มีอะไรเลย นะครับแต่ที่ผมอยากจะขีดเส้นใต้เอาไว้แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ของลีกวนยูในการพัฒนา Singapore จากเกาะเล็กๆที่ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ทรัพยากรธรรมชาติไม่มีก็คือคน ลีกวนยูวางยุทธศาสตร์ไว้สองข้อ ว่าประเทศเราจะอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อเราต้องทำประเทศให้โปร่งใส และคนของเราให้เก่งกว่าคนประเทศอื่นๆอันนี้เป็นยุทธศาสตร์สำคัญเลยนะครับเพราะเขารู้เขาไม่มีอะไรเลย นะครับประเทศให้โปร่งใสก็คือตอนนั้นเนี่ยตอน Singapore แยกมาเนี่ยนะครับสองพันห้าร้อยแปดเนี่ยนะครับปัญหา Corruption เนี่ย Singapore ไม่ใช่เป็นประเทศที่โปร่งใสมาตั้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ
Corruption หนักหนาเหมือนบ้านเราในประวัติศาสตร์เขียนไว้ชัดเจนว่าถ้าคนป่วยไปโรงพยาบาลเนี่ยครับ ต้องทานยาจะขอน้ำชาร้อนสักแก้วหนึ่งยังต้องยัดเงินใต้โต๊ะพยาบาลเพื่อให้ได้น้ำชาร้อน
อือหือค่ะ
คือคือหนักหนาสาหัสไม่ไม่แพ้บ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นอันอันนั้นก็เป็นปัญหาแรกๆที่ลีกวนยูบอกว่าต้องจัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับเขาก็ตั้งหน่วยงานเพื่อการต่อต้าน Corruption แล้วลีกวนยูเองทำตัวอย่างเป็นแบบอย่าง นะครับใครโกงต่อให้อยู่ในคณะรัฐมนตรีร่วมกันเนี่ยเขาก็จับติดคุกเขาไม่สนใจเลยนะครับเขาเขาประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างเลยนะครับอย่างที่สองคือเขาพัฒนาคนของเขานะครับเขาบอกว่าคนของเขาเนี่ยจะต้องเก่งกว่าคนอื่นถึงจะสู้เขาได้นะครับแล้วล่าสุดจากการพัฒนาซึ่งลีกวนยูวางรากฐานไว้นี่นะครับองค์กรที่ชื่อพิซซ่าเนี่ยนะครับ Program for International Student Assessment เนี่ยนะครับทุกปีเนี่ยจะเอาเด็กห้าแสนคนทุกสองปีเอาเด็กห้าแสนคนจากหกสิบกว่าประเทศเจริญแล้วเนี่ยมาวัดกันว่าใครเก่งใครไม่เก่งอะไรอย่างไรเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับเด็ก Singapore เนี่ยเก่งเป็นที่สองของโลก
ครับ
เด็กที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ยอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ นะครับไม่ว่าจะเป็นการวัดจากคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์หรือการอ่านเนี่ยเด็กที่เก่งที่สุดโลกอยู่ที่เซี่ยงไฮ้เด็กที่เก่งที่สองอยู่ที่ Singapore นะครับเวลาวัดอันดับความสามารถของมหาลัยในดีๆของโลกมหาลัย Singapore ก็ติดอันดับโลกทั้งสิ้นนะครับทั้งที่ใช้งบประมาณต่อการศึกษาเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นะครับอันนี้คือภาพใหญ่ๆที่เกิดขึ้นทีนี้เกร็ดประวัติของลีกวนยูเท่าที่อ่านจากคนกล้างคนใกล้เคียงที่ทำงานด้วยนะครับลีกวนยูเป็นคนคลั่งชาติคือหมายความว่า
รักชาติอย่างมาก
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
ค่ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามคำถามแรกก็คือว่า Singapore ทำแบบนี้ได้ไหมไปเยือนประเทศไหนก็ตามพอเห็นของดีเอ๊ะ Singapore ทำแบบนี้บ้างได้ไหมถ้าทำแบบนี้แล้วคน Singapore จะได้อะไร อันนี้เป็นคำถามหลักตลอดเวลาที่ที่เอ่อลีกวนยูถามนะครับเห็นอะไรไม่ได้เห็นอะไรดีปั๊บเอากลับไป Singapore นะครับมีผู้นำนานาชาติผู้นำระดับโลกหลายคนถามว่า Singapore จะไปรอดไหม Singapore จะสู้ไหวไหมตอนที่เขาแยกประเทศแรกๆเพราะรู้ว่า Singapore ไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็คงจะถูกกลั่นแกล้งจากประเทศรอบๆนะครับเพื่อจะจะบีบเอา Singapore เข้ามาเป็นประเทศของตัวเองให้ได้เนี่ยเชื่อไหมครับลีกวนยูตอบอย่างน่าสนใจบอกว่า คน Singapore ถึงแม้ว่าจะระทมทุกข์จะเศร้าจะปวดหัวอย่างไรก็ตามแต่คน Singapore จะคิดอย่างมี logic อย่างมีเหตุมีผลและ Singapore จะทำให้ดีที่สุด นะครับอันนั้นเป็นแนวทางของลีกวนยูที่ทำตลอดมานะครับจนกระทั่งวาระสุดท้ายเนี่ยมีคนถามลีกวนยูว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เอ่อเสียใจไหมที่มีอะไรบ้างที่ยังไม่ได้ทำ อะไรประมาณนี้นะครับมีอะไรบ้างที่อยากจะทำให้ดีขึ้นลีกวนยูตอบว่าอย่างน่าสนใจบอกว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำดีที่สุดเพื่อประเทศ Singapore
อือ ฮึ
I did my best นะครับเขาทำดีที่สุดแล้วเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับคนทุกคนใน
ค่ะ
Singapore นะครับจากการสร้างเมืองมาเนี่ยนะครับ บทเรียนที่ผมมองเข้าไปใน Singapore นะครับผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่า Singapore เนี่ยเขาเขียนยุทธศาสตร์อย่างเป็นระบบ นะครับอย่างยกตัวอย่างใกล้ๆตัวเลยนะครับเอ่อเรื่องน้ำนะครับทั้งสองท่านทราบดีว่า Singapore เนี่ยไม่มีน้ำเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับต้องซื้อน้ำดิบมาจาก Malaysia นะครับแล้วก็มาใช้นะครับแต่อันนี้ก็มองว่าเป็นเป็นเป็นเทรนด์ของประเทศนะครับแล้วก็การที่ Malaysia หมดสัญญาที่ไรขึ้นค่าน้ำทุกทีเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าไม่ไม่ได้ลำบากหรอกครับค่าน้ำไม่ได้แพงแต่รู้สึก
ค่ะ
Singapore รู้สึกว่าไม่สบายใจรำคาญใจเชื่อไหมครับพอคิดอย่างนั้นได้เนี่ย Singapore วางยุทธศาสตร์หกสิบปีล่วงหน้านะครับเพื่อที่จะไม่ซื้อน้ำจาก Malaysia อ่าก็ทำอย่างไรบ้างอย่างที่หนึ่งเนี่ยเขาสร้างเขื่อนล้อมรอบเกาะหรือล้อมรอบประเทศตัวเอง บอกว่าน้ำฝนที่ตกมาเนี่ยจะไม่ปล่อยให้ลงทะเลเปล่าหรอกสร้างเขื่อนล้อมรอบเก็บเอาไว้เป็นน้ำสำรอง อันที่สองวางแผนลงทุนปีละ สองหมื่น ล้าน นะครับเพื่อสร้างโรงกลั่นน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืด นะครับแล้วด้วยการลงทุนที่ต่อเนื่องมาปีละ สองหมื่น กว่าล้านบาทเนี่ยวันนี้ Singapore เลยกลายเป็นศูนย์เรียนรู้น้ำที่ดีที่สุดเก่งที่สุดของโลกวันนี้ใครอยากจะเรียนรู้เรื่องน้ำเนี่ยก็ต้องไปเรียนรู้ที่ Singapore นักวิทยาศาสตร์เรื่องน้ำก็ไปรวมมันอยู่ที่ Singapore เพราะเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ใหญ่เหลือเกิน อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำที่ใช้แล้วนะครับที่ใช้แล้วในชีวิตประจำวันทั้งหลายเนี่ย Singapore เขาก็จัดระบบท่อทางใต้ดินนะครับเพื่อที่เอาน้ำเหล่านี้เนี่ยไปรีไซเคิลแล้วกลับมาใช้ใหม่ได้น้ำที่สะอาดมากๆนะครับแล้วบางส่วนเนี่ยยังสามารถรีไซเคิลออกมาใส่ขวดเป็นน้ำดื่มเรียกว่า New Water ได้ ด้วยการทำสามอย่างนี้ครับ Singapore ประกาศล่วงหน้าไปเมื่อหลายปีที่แล้วว่าอีกหกสิบปีข้างหน้าคือตอนนี้ก็ไม่ถึงแล้วเนี่ยนะครับ Singapore ไม่จำเป็นต้องซื้อน้ำจาก Malaysia อันนี้เป็นตัวอย่างที่ที่ชัดเจนที่สุดในการวางแผนของเอ่อ Singapore นะครับหรือในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับสองท่านคงจำได้ว่าปลายปีที่แล้วเนี่ยก็มีประกาศออกมาจากจาก Singapore บอกว่าเนี่ยเราจะเก็บภาษีคนงานต่างชาติแล้วนะที่เข้ามาทำงานใน Singapore นะครับแล้วผมก็เห็นหลายคนวิจารณ์ว่าเอาละนี่เป็นโอกาสทองของประเทศไทยเพราะ Singapore จะเริ่มเก็บภาษีคนงานต่างชาติแปลว่า แรงงานต่างชาติจะหนีจาก Singapore นะครับแล้วประเทศไทยมีโอกาสจะเป็นศูนย์กลางนั่นเป็นความเข้าใจผิดโดยสิ้นเชิงผมเรียนคุณวิภูกับคุณอิสรีและท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับเพราะในยุทธศาสตร์ของประเทศ Singapore ที่เขียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ยที่คณะที่ปรึกษาเขียนให้เนี่ยเขาเขียนอย่างนี้เลยนะครับการเขียนยุทธศาสตร์
ค่ะ
Singapore เนี่ยเขียนชัดมากเขาบอกนี้ สิบปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจ Singapore เจริญเติบโตเฉลี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดีกว่าประเทศพัฒนาแล้ว โดยเฉลี่ยนะครับประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยนะครับโตหนึ่งโต สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเยอะมากๆแต่ประเทศกำลังพัฒนาแบบประเทศไทยเนี่ยต้องโตสี่โตห้าโตโตเจ็ดถึงจะถือว่าเพียงพอ
ครับ
Singapore เขาโต สามเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยในทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าดีมากเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วระดับเดียวกันอื่นๆแต่เขาเขียนอย่างนี้ครับแต่ว่าในการเติบโตนั้นเนี่ยหนึ่งในสามของการเติบโต มาจากแรงขับเคลื่อนของแรงงานต่างชาติ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นในอดีตเป็นเรื่องสำคัญแต่ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เนี่ย Singapore ก็อยู่ภายใต้การครอบงำของแรงงานต่างชาติจำเป็นต้องลดตรงนี้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น Singapore จะต้องสร้างคนงานของ Singapore สร้างคน Singapore ขึ้นมาทดแทนแรงงานต่างชาติเหล่านั้นให้ได้
ครับ
นะครับแต่เขียนไว้แค่นี้ก็จะไม่มีแรงกดดันหรือแรงจูงใจเพียงพอที่ทำให้ภาคเอกชน Singapore พัฒนาคนของตัวเองเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะทำสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งรัฐบาลจะลงเงินเท่านี้บาทให้เอกชนลงเงินเท่านี้บาทสร้างศูนย์พัฒนาแรงงานขึ้นมาสองมีศูนย์อย่างเดียวก็ไม่มีแรงจูงใจเพียงพออีกรัฐบาล Singapore จะค่อยๆเริ่มเก็บภาษีแรงงานต่างชาติในในด้านที่คิดว่าจะพัฒนาคนตัวเองขึ้นมาแทนได้นะครับจะได้เป็นแรงกดดันให้กับเอกชนเนี่ยพัฒนาแรงงานตัวเองไม่งั้นก็ต้องโดนเก็บภาษีถ้ายังจ้างคนต่างชาติอยู่
ครับ
ที่ผมเล่าตรงนี้นะครับคุณวิภูครับผมจะเล่าให้ฟังว่าวิธีการเขียนยุทธศาสตร์ของ Singapore นั้นเขาเขียนแล้วก็มีวิธีทำนะครับถ้าเป็นประเทศอื่นๆที่ยังไม่พัฒนาเนี่ยนะครับเวลาเขียนก็บอกว่าเราจะต้องพัฒนาแรงงานของเราให้ขึ้นมาทดแทนแรงงานต่างชาติให้ได้แล้วก็จบอยู่แค่นี้
ค่ะ อืม ลอยๆเอาไว้แค่นั้น
แต่ไม่มี guideline
มักใช่มักจะขาดเรื่องของ implementation
ใช่ครับ
การทำให้เป็นรูปธรรม
ไม่ได้มี guideline ให้พอไม่ได้มี
ครับ
guideline ให้คนที่อ่านเนี่ยเอ่อก็จะรู้ไม่เท่ากันหรอกครับต่างคนก็ต่างไปซ้ายไปขวาแต่ของ Singapore ซึ่งวันนี้ Malaysia ไปเขียนตามแล้วอินโดนีเซียไปเขียนตามแล้วเนี่ย เขามี guideline วิธีทำ
อย่างชัดเจน
เขียนไว้เสร็จเลยว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เพราะฉะนั้นพอคนอ่านปั๊บจะรู้ทันทีว่าอ้อนี่คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับอันนั้นก็เป็นเป็นเบื้องต้นนะครับจะต้องพักช่วงนี้ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะกำลังจะบอกอาจารย์เลยนะคะขออนุญาต
กำลังเพลินเลยเดี๋ยวกลับมาต่อนะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะพักสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังคะ
สักครู่ครับ
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN โดยพิภูพุ่มแก้วและอิสรีบงกฎสถิต
สนับสนุนโดย ศูนย์บริการรถยนต์ไทย พลัส และเติมน้ำมันเชลทุก เจ็ดร้อย บาท ลุ้นรับ ไอโฟน หก ทุกเดือน รวม สามร้อย เครื่อง
กล้องวงจรปิดทั่วไป
ภาพไม่ชัดมากๆใช้งานยากมาก
กล้องเสียบ่อยมาก
Hikvision กล้องวงจรปิดอันดับหนึ่งของโลกแตกต่างด้วยคุณภาพภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืนคงทนใช้งานง่ายรับประกันสองปีกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มาตรฐาน ยู แอล สหรัฐอเมริกา
ว้าว สุดยอดจริงๆ
อย่าลืมซื้อหรือเปลี่ยนต้อง Hikvision กล้องวงจรปิดอันดับหนึ่งของโลกเท่านั้นรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสนใจติดต่อบริษัทดิจิตอลโฟกัสโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ถึง สี่
นี่ที่รักอยากเปลี่ยนผ้าเบรกอ่ะ
ไปไทย plus
น้ำมันเครื่องก็ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วนะ
ไปไทย plus
งั้นจะเปลี่ยนยางก็ไปไทยพลัสใช่ไหม
ใช่ ที่ไทย plus เท่านั้นที่ผมวางใจ ตอนนี้ซื้อยางมิชลินสี่เส้นแถมกระเป๋า backpack หรือจะเลือกเครื่องมือช่างอเนกประสงค์ แล้วยังได้หมอนผ้าห่มด้วย
งั้นฉันไปไทยพลัสก่อนนะ
เดี๋ยวคุณมีผ่อนยาง ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือนด้วยนะ วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้
อุ้ยงั้นต้องรีบเลยไปคุณไปผ่อนยางให้หน่อยนะ
เนียนเลยไทย plus เท่านั้นที่เราโอเค
ไทยพลัสเท่านั้นที่เราโอเค
หึน้ำมันจะหมด
วีดบึ้ม เติมเชล เติมเชล เติมเชลแค่เจ็ดร้อยบาท
รถแรงแค่ลายสบายรถแรงเซลฟี่กระจาย
เติมเชลแค่ เจ็ดร้อย ก็ได้ ลุ้น ไอโฟน หก ใครๆก็เชียร์ เพราะเติมน้ำมันเชลทุก เจ็ดร้อย บาทวันนี้ ลุ้นเลย iPhone หก เดือนละ หนึ่งร้อย เครื่อง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เติมเลยที่ปั๊มเชล
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN โดยพิภูพุ่มแก้วและอิสรีบงกฎสถิต
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Good Morning ASEAN นะคะ ช่วงนี้เรายังอยู่กับอาจารย์เกษมสันต์ วีรกุลค่ะ ซึ่งเมื่อสักครู่นะคะ เรายังคุยค้างกันอยู่ในเรื่องของสิ่งที่ท่านอดีตผู้นำ Singapore ลีกวนยูได้ทำเพื่อประเทศมากมายนะคะ มีคุณผู้ฟังนะคะ คุณอุษาบอกว่าขอบคุณอาจารย์เกษมสันต์นะคะ ที่ให้ความรู้เรื่อง Singapore รอฟังต่อนะคะ อาจารย์คะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับคือวันวันนี้ทุกช่องทุกคลื่นก็คงจะเล่าประวัติของลีกวนยูตามที่ฝรั่งเขียนเนี่ยนะครับแต่ผม
เดี๋ยวคงมาเป็นสารคดีกันเลยฮะ
ผมพูดในคนนะฮะคนเอเชียแล้วกัน
ค่ะ
ครับผม
นะครับก็ถ้าอ่านบทวิเคราะห์ฝรั่งฝรั่งก็จะบอกว่าเนี่ย Singapore ก็ดีนะลีกวนยูก็ดีแต่ว่าประชาชนต้องแลกด้วยเสรีภาพการวิจารณ์คือจะติติง ลีกวนยูในแง่นี้ตลอดว่าเขาเป็นผู้นำซึ่งคล้ายๆว่าครอบงำพอสมควรอิสระที่ให้กับประชาชนค่อนข้างน้อยนะครับแต่ผมคิดว่าถ้ามองในสายตาเอเชียผมคิดว่าบางทีก็จำเป็นนะ
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะเขาเริ่มจากความยากลำบาก
อืม
นะครับ
ช่วงสร้างประเทศอะเนอะ
แต่วันนี้ ฝรั่งหรือใครต่อใครจะเห็น Singapore ตอนพัฒนาแล้วแล้วก็บอกว่าเอาละพอแยกจาก Malaysia ก็พัฒนาประเทศไปนะครับแต่ความจริงเบื้องหลังถ้าอ่านประวัติศาสตร์ลึกๆเนี่ยนะครับคุณพิภูคุณอิสรีครับยกตัวอย่างเช่นตอนที่เริ่มแยกจาก Malaysia เนี่ยนะครับก็ทหารกองกำลังทหารกองกำลังรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็มีทั้งคนจีนมีทั้งคนภูมิบุตราหรือแขกหรือมุสลิมเป็นส่วนใหญ่นะครับเชื่อไหมครับชีวิตไม่ได้ง่ายๆว่าพอแยกปั๊บก็มาบริหารประเทศต่อสู้กับเขาเนี่ยลีกวนยูถามตัวเองว่าเอ๊ะ คนที่มายืนอยู่รอบๆข้างเราที่ถือปืนเนี่ยรัก Malaysia หรือรัก Singapore มากกว่ากัน
อืม
รู้ได้ยังไงว่าถ้าประชุมแล้วไม่โดนไม่โดนลอบสังหาร ชีวิตช่วงแรกของการแยกประเทศกันเนี่ยนะครับจลาจลยังเกิดขึ้นใน Singapore ตลอดเวลามีการทำร้ายกันระหว่างคนเชื้อชาติที่เป็นภูมิบุตรากับคนจีน ลีกวนยูต้องแยกภรรยาและลูกออกไปอยู่บ้านต่างหาก ตัวเองต้องอยู่ในแคมป์นะครับไม่กล้าเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีเท่าไหร่ เพราะไม่รู้ว่าจะโดนใครอะไรอย่างไรเพราะฉะนั้นหลายๆเรื่องหลายๆการตัดสินใจเนี่ยตัดสินใจทางโทรศัพท์ประชุมทางโทรศัพท์นะครับแล้วตัวเองก็พยายามที่จะเข้าไปแก้ปัญหาในจุดที่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งการตีกันอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็ค่อยๆสร้าง กองกำลังความมั่นคงของตัวเองขึ้นมาทดแทนนะครับพยายามกลั่นกรองพยายามคัดสรรคนที่คิดว่าเราใช่ใช้ทหารคนที่ตัวเองสนิทเนี่ยสร้างกองกำลังขึ้นมาซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับถ้าเราบอกว่าตอนแยกประเทศเนี่ยสามารถบริหารประเทศเดินหน้าไปได้เลยเนี่ยก็อาจจะเป็นการมองข้ามตรงนี้ไปหน่อยนะครับอันนี้อันนี้เป็นภาพลึกๆซึ่งฟังดูแล้วโอ้คนคนนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องรู้นะครับวันที่แยกกันเนี่ยนะครับคน
ค่ะ
Singapore มีรายได้เฉลี่ยเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อปีนะครับ
ค่ะ
คนไทยมีรายได้เฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อคนต่อปีก็ต่างกันประมาณ สามพันห้าร้อย บาท
ห่างกันไม่มาก
แต่ด้วยการวางประเทศอย่างที่บอกนะครับก็คือว่าทำประเทศให้โปร่งใสเพื่อหลายๆประเทศเพื่อธุรกิจระดับโลกเนี่ยจะได้มาตั้งองค์กรมาตั้งสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศตัวเองนะครับทำคนให้เก่งทำประเทศให้ปราศจาก
ค่ะ
Corruption นะครับด้วยเหตุผลตรงนี้นะครับปัจจุบันนี้สหภาพของ Singapore เนี่ยอยู่ในลำดับต้นๆของประเทศเกือบหมดเลยยกตัวอย่างเช่นความยากง่ายในการทำธุรกิจ นะครับความยากง่ายในการทำธุรกิจเนี่ยเวลาต่างชาติจะมาลงทุนที่ไทยหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็ดูว่ายากง่ายแค่ไหนความยากง่ายในการธุรกิจมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งเอ่อเขียนเอ่อเวลาขอใบอนุญาตต่างๆขอตั้งบริษัทขอน้ำขอไฟขออนุญาตก่อสร้างยากไหมมีต้นทุนแพงไหมใช้เวลามากไหม นะครับในเรื่องนี้เนี่ย Singapore ได้ที่หนึ่งของโลก นะครับไทยอยู่ที่ประมาณที่สิบแปดซึ่งก็นับว่าค่อนข้างดีนะครับหรือเรื่องความโปร่งใสไร้ Corruption เนี่ยซึ่งวัดโดยองค์กรความโปร่งใสโลกเนี่ยเขาจะดูว่าองค์กรนั้นๆเนี่ยมีความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหนนะครับในเรื่องนี้
ค่ะ
Singapore ก็ติดอันดับห้าของโลกนะครับติดอันดับ top ๆของโลกมาโดยตลอดคะแนนเนี่ยสูสีคะแนนที่ประเทศโปร่งใสระดับโลกนะครับเต็มร้อยนี่ก็แปดสิบกว่าคะแนนเกือบเก้าสิบนะครับของไทยเราได้สามสิบแปดคะแนนนี่สูงสุด
ครับ
เท่าที่ไทยเราเคยได้มานะครับหรือความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับของ Singapore ก็อยู่ที่สองของโลกรองจากฮ่องกงเท่านั้นเองนะครับด้วยเหตุผลเหล่านี้นะครับบริษัทระดับโลกถึงไปเลือกกันอยู่ที่ที่ Singapore เกือบทั้งหมดนะครับด้วยเหตุนี้แหละครับที่ผมพูดตลอดว่า Singapore จึงเป็นศูนย์กลางของ AEC นะครับด้วยเหตุนี้แหละครับที่เราจะต้องเรียนรู้จาก Singapore ว่าเขาทำอย่างไรวันนี้เนี่ย Singapore ไปขั้นหนึ่งเลยนะครับที่น่าสนใจเวลาใครไปเที่ยวเขาทั้งหลายเนี่ยนะครับผมอยากให้ไปไปดูว่าเขาสอนเด็กเขายังไง นะครับสร้างคนรุ่นใหม่ยังไงเอาละลีกวนยูเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติเป็นคนที่ไม่ Corruption เองอันนั้นเรารู้ละแต่ว่าเขาสร้างคนต่อๆมาอย่างไร
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ที่น่าสนใจมากนะครับถ้าเราไปใน Singapore ทุกจุดที่เราเดินไปเนี่ยนะครับเขาไม่ลืมที่จะสอนเด็กตลอดเวลา อย่างเรื่องน้ำที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับถ้าไปตรงมารีนาบารักซึ่งเป็นเขื่อนกั้นระหว่างน้ำจืดกับน้ำเค็มของ Singapore เนี่ย
ค่ะ
เด็กคุณครูจะพาเด็กๆไปเดินเนี่ยเขาจะสอนเด็กๆเรื่องน้ำ นะครับว่าน้ำเนี่ยประเทศเราไม่มีน้ำนะกว่าจะได้กว่าจะได้น้ำมาแต่ละหยดทำอย่างไรน้ำมีคุณค่าอย่างไรกับชีวิตนะครับไปเที่ยวศูนย์ที่ไหนก็ตามเนี่ยก็จะสอนเด็กๆเรื่องน้ำเสมอ
ค่ะ
นะครับหรือกระทั่งเรื่องผังเมือง ศูนย์ผังเมืองของเขาเนี่ยนะครับวันนี้ถ้าเด็กๆไปเที่ยวกันซึ่งคุณพ่อคุณแม่นิยมพาไปเที่ยวเนี่ยเด็กๆก็จะได้เรียนรู้การจัดผังเมืองนะครับจัดผังเมืองด้วยตัวเองด้วยระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยครับอยากจะมีอพาร์ตเมนต์ที่ใหญ่ขึ้นสวนที่ใหญ่ขึ้นโรงเรียนที่ใหญ่ขึ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วก็เรียนรู้ว่าเอ๊ะผังเมืองที่ดีต้องเป็นอย่างไรนะครับเพราะประเทศเขาไม่มีที่เลยนะครับเขาก็ไปเรียนรู้ตรงนี้เขาก็ปลูกฝังมาโดยตลอดนะครับ อันนั้นเป็นเป็นภาพเป็นภาพที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการพัฒนาเด็กโดยใช้สร้างเด็กเป็นศูนย์กลางตรงนี้นะครับวันนี้ Singapore ถือเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับแข่งด้วยนวัตกรรมประเทศไทยเราตะกี้เราเริ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
Singapore หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยนะครับวันนี้ประเทศไทยเรามีรายได้เฉลี่ยประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อคนต่อปี นะครับ Singapore ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน บาทต่อคนต่อปี
ต่างกันประมาณสิบเท่า
สิบเท่าตะกี้เรายังต่างกัน
ค่ะ
สามพัน บาทเศษเอง
ค่ะ
นะครับอันนี้ครับเพราะว่าเขาวางตัวเองเป็นศูนย์กลางที่ใครๆก็อยากมาลงทุนแล้วเขาพัฒนาไปเวลาผมไปบรรยายเรื่องนี้นะครับคุณอิสรีครับก็จะมีคนที่รักชาติมากนะครับแล้วก็เข้าข้างชาติไทยก็บอกว่าอาจารย์เทียบไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
Singapore เนี่ยคนตอนนี้ห้าหกล้านคนเองตัวหารเขาน้อยนะครับเขาพัฒนาแป๊บเดียวตัวหารรายได้เขาก็เยอะสิครับพูดอย่างนี้ไม่เป็นธรรมกับประเทศไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมบอกว่าก็ลองดูใหม่แล้วกันถ้าจะคิดให้เป็นธรรมเนี่ยลองดูจีนแผ่นดินใหญ่แล้วกัน นะครับจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยคนเป็นหลักพันล้าน สองพันห้าร้อยสาม เนี่ยเขายังจนกว่าเรานะครับวันนี้ตัวเลขล่าสุดเขารวยกว่าเราแล้วตัวหารตั้งพันกว่าล้านทำไมเขายังทำได้ ก็จะมีคนแย้งอีกโอ้อาจารย์ยกตัวอย่างประเทศจีนประเทศจีนคนเยอะไงครับตลาดใหญ่ทำก็ได้เนี่ยคนไทยชอบหาข้ออ้างให้ตัวเองสบายใจ
อืมอืมอาจารย์พูดถูก
นะครับแต่สิ่งที่ผมพยายามบอกนี้คือว่าไม่ใช่ว่าคนเล็กเออคนมากหรือคนน้อยแล้วครับคนน้อยก็เป็นอุปสรรคคือตลาดเล็กแต่วิธีการคิดต่างหาก
ค่ะ
ที่เขาชัดเจนมากและลีกวนยูเป็นคนที่มี
ครับ
character แข็งนะครับชัดเจนมากโลกทั้งโลกเนี่ยเวลาเจอลีกวนยูเนี่ยเขายอมรับว่าเป็นผู้นำซึ่ง มีความแข็งมีความชัดเจน
เด็ดขาด
นะครับแต่สิ่งที่ลีกวนยูทำสิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่ว่าลีกวนยูทำอะไรให้ประเทศบ้าง
ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือลีกวนยูไม่ได้ทำอะไรที่ผู้นำระดับโลกคนอื่นทำบ้างนะครับ
อืม
เวลาพูดถึงผู้นำระดับโลกที่อยู่ในตำแหน่งนานๆเนี่ยคือลีกวนยูก็อยู่ในตำแหน่งตั้งสามสิบเอ็ดปีเนี่ยนะครับคนอื่นเนี่ยลงจากตำแหน่งด้วยความย่อยยับของประเทศลงจากตำแหน่งเพราะว่าเวลาอยู่ในอำนาจนานๆก็คอรัป Corrupt ซะเอง
ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ประเทศเสียหายประชาชนต้องลุกขึ้นมาขับไล่
ค่ะ
แต่ว่าลีกวนยูตอนส่งไม้ต่อให้นายกโกจกตงเนี่ยส่งไม้ต่อในสภาพประเทศซึ่งเจริญไปได้ดีและลีกวนยูก็ยืนประคองอยู่ข้างๆอันนี้แหละครับเป็นจุดต่างอันสำคัญของลีกวนยูที่เขาทำเอาไว้แล้วก็คนอื่นเขาไม่ได้ทำแบบนี้
ค่ะ ยังไม่ได้ทิ้ง ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ มีคุณผู้ฟังไลน์มาหาอาจารย์นะคะ ก็เสนอความคิดเห็นมาถือว่าน่าสนใจมากทีเดียวนะคะ บอกว่า Singapore เนี่ยทำเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ
ครับ
คือทำให้คนยอมรับกฎระเบียบได้ ทำให้ประเทศเนี่ยมีระเบียบสูง
ครับ
และคนก็อยู่ในระเบียบวินัยนะคะ ต่างจากประเทศเราที่ภาคประชาชนเนี่ยยังไร้ระเบียบ
อืม
เช่นในเรื่องของกฎจราจรก็ดี ความประพฤติส่วนตนก็ดีที่ส่งผลกระทบกับภาคสังคมนะคะ
คมคมขายมากครับจริงครับ
ค่ะ
ถ้าไปอ่านปรัชญาในการบริหารของ LeeKuanYew เนี่ยจะพบว่า law and order เป็นเรื่องที่ลีกวนยูให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกนะครับ แต่ลีกวนยูมีคิดงี้เลยครับ กฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ได้ต่อเมื่อคำสั่งต้องต้องศักดิ์สิทธิ์ก่อน คือกฎหมายมันเป็นเรื่องที่เขียนไว้แล้วค่อนข้างจะ rigid ถูกไหมครับค่อนข้างจะแข็งตัวมีกฎหมายอยู่คำสั่งถ้ารัฐบาลหรือผู้มีอำนาจสั่งอะไรออกมา แล้วคนไม่เชื่อฟังคำสั่งไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกฎหมายก็ไม่มีทางศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อันนี้คือวิธีคิดของลีกวนยูเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงให้ความสำคัญกับคำสั่งแล้วก็กฎหมายเป็นอันมาก law and order เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อันนี้เป็นอันที่ที่ยึดมาตลอดนะครับ ถ้าสั่งแล้วต้องเดินหน้าแบบนี้นะครับ แต่ที่มากไปกว่านั้นครับ คือทุกวินาทีที่ลีกวนยูทำงานเนี่ยเขาคิดถึงประเทศแล้วเขาพร้อมจะเปลี่ยนทุกอย่างได้ อย่างถ้าจำได้ในอดีตลีกวนยูเป็นคนที่ต่อต้านเรื่องการพนันนะครับ แต่แล้วลีกวนยูคนเองคนคนเดียวกันนี่แหละ ที่วันหนึ่งก็บอกว่าวันนี้จำเป็นละที่ประเทศเราจะต้องเปลี่ยนให้มีคาสิโนได้
ค่ะ
ครับ
นะครับ แต่ก็เขียนกฎระเบียบที่ป้องกันไม่ให้คน Singapore เองเข้าไปเล่นง่ายๆอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็เขาเป็นคนที่เปลี่ยนได้ถ้าประโยชน์นั้นตกอยู่กับประเทศชาติ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เมื่อสักครู่นะคะ ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อความจากคุณ ที เอ็ม บี จาตุรงค์นะคะ ที่ส่งความเห็นเข้ามานะคะ
อืม
อาจารย์คะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับมุมมองเกี่ยวกับท่านอดีตผู้นำ Singapore ลีกวนยูที่อาจารย์ได้รวบรวม แล้วก็มานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันในอีกมุมมองหนึ่งนะคะ
ฮะในนิตยสารไทม์เนี่ยเคยโพสต์ลงรูปลีกวนยูแล้วก็บอกว่า
ครับด้วยความยินดีครับ
the man who saw it all
อืม
เออผู้ชายผู้ที่สามารถมองเห็นทุกอย่างเลยฮะ
วิสัยทัศน์ดีมาก
ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ด้วยความยินดีครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้าครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับเช้านี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ Good Morning ASEAN เราทั้งสองคนดิฉันอิสรีบงกชสถิตและคุณพิภูพุ่มแก้วลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณห้าสิบสามสถานีเครือข่ายของเราด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ